สิบเอ็ดบทสวดมังคละสุดตังอเสวนาจะภารณังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคระโมตม,มังปติรูปรเทสะวาโสจักบุพเจะกะตะบุญยตาอัตตะสัมมาปะนิทิจั เอตัมมังคารโมตมังพาหุสันจันจะลิปันจะวินยโยจะสุขิขีโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารโมตมังมาตาปิดตุปปฐนางปุตตาทาลสสะสังขโหอนาคุราจกัมมันตาเอตัมมังคารโมตมัง ฮานันจะธรรมะจริยาจะยาตากานันจะสังโฆอะนะวะชานิกัมมานิเอตัมังครามุตัมังอารติวิรติปะปามัจฉะปปนาจะสัญญโมอัปปมาโทจะหัมเมสุเอตัมังครามุตัมัง ฮาลาโวจะนิวาโตจะสันตุรีจะกัตการยุตาการนะธรรมะสะวะนังเอตัมมังคระโมตมะมังขันตีจะสวะจะสตาสะมนานันจะทัสสนังกาเรนะธรรมะชากัจฉาเอตัมมังคระโมตะมัง ตโพจอภมมะจะริยังจะอริยสัจจานัทสนังนิพพานสัจฉิจิวิยาจะเอตัมมังคารโมตมังปุจจะสโลกะธรรมะหิจิตตัญญสนากัมปติสสโสกังวิลชันเขมังเอตัมมังคารโมตมังเอตาทิสานิขตวานะ สัพพะมะปราชิตาสัพพะโสจิมทันชันติตันเตสังมังคระโมตมันติสิบสองบทสวดระตะนาปริตยังกิงกิวิตังอิทาวาุรังวาสักเทสวายังละตนังปณิตัง นะโนสมังอติตถาคเตนะอิทัมปิพุทเทละตังปณิตังเอเตนะสเจนะสุวาทิโหตุขะยังวิลาคังอมตะตังปณิตังยะทักขะคาสักยะมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมีนะสมะจิตจิจิต อิทัมปิทัมเมรตนังปานีตังเอเตนะสัจจะเชนะสุวะทิโหตุยัมพุทธเศโทโภปริวะนะยิสุจิงสมาธิมานันตะิกายะมาหุสมาธินาเตนะสมุนะวิเชติอิทัมปิทัมเมรตนังปานิตัง เอเตนะสัจเจนะสุวันติหตุเยบุคลาอัตตังปะสัตถาจะตาจัตาริเอตานิยุคานิโหติเตทักกิเนยาสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหังพลานิอิทัมปิสังเกลตันังปณิตัง เอเตนะสเชนะสุวัติโหตุเยสุป,ปยุตามานาสาทัเทเฮนะนิกามิโนโคตามะสาสานะหนัหิเตปฏิปตาอะมะตังวิไคหะละทาส,สุสิทามุธา นผู้ติงผู้ชืมานาอิทัมปิสังเทละตะนางปานิตังเอเตนะสเชนะสุวติหตุขีนางมุระนางนาวังนาทิสัมภวังวิรัตติตตยะปิเกภะวะสิงเตขีนะพิชาอวิลุหิฉันทา นิพันติทีลายฐายยมปทีโปอิหัมปิสังเครตนังปณีดังเอเตนะสชีนะสวนติโหติสิบสามบทสวดธรรมบทสหสวรรค์อัตตาหาเวชิตังเสยโยยะยาจายังอิตลาปชา ตะทันตัสะโลกสะนิจังสัญญาตะราริโนเนวเทวนะคันทโูนะมาโรสหพมมุนาชิตังอัปชิตังกะอิลาตถารูปัสสะฉันตุโนสิบสีบทสวดเกปุตตะสูทพระ ภาสิตามิทังเตนะภะคววตาชาณะปัสตาอะระหัตาสัมมาสัมพุเทเธนะเอตตุมเหมาอนุสเรนะมาปะรัมมะปรายยะมาอิติกิลายยะมาปฏิกะสัมปทานีนะมาตักกะเห ตุมานยคเหนะมาอาการัปริวิตกีนะมาทิทินิสคานักขติยามาพักพรูปตายมาสมานนคารูยะถาตุเมเหอัตนาวะชาเนยะถา อีเมธัมมาอกุสลาอีเมธัมมาสาวชาอีเมธัมมาวิทูขะหะระหิตาอีเมธัมมาสมัตตาสมาทินาอหิตตายะสุขายะสังวัตติอัตตุเมเหปชะเหยยาถายะถาตุมเห อัตตนาวะชาเนยาถาอิเมธัมมากุสลาอิเมธัมมาอนุวัชชาอิเมธัมมาวิทูปสันฐานอิเมธัมมาสมัตตาสมาธินาหิตายะสุขายะสังสังวตติอัฐเมอัตตุเมเหบุปะสัมปชัชชะ วิหะเลยาถาติสิบห้าบทสวดอุปะเนยสูตรอุป,น,ออปนิยติชีวิตตมันปะมายยงชรูปนิสตสตะสนสันติตานาเอตังพยังมรณีเปขมาโน ภุยนิกะยิลาทสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมัมปะมายังชลูปนิตนิตัสนะสันติตานาเอตังพยังมอรณีปีขมาโนโลกามิสังปชะเหสันติเปโคโยทัก กายเะสังยมวาจายะุทะเจตสาตั้งตัสปีตสสะสุขายโหติยังชีวมาโนปะกะโรติปุยังธรรมโมหเวรักขติธรรมจาริธรรมโมสุกินโนสุขมาวหาติเอสานิสังโสธมเมสุกินเน นะทุกขติมคันฉันติธรรมจาริกสัพเพสังขาราอนิจจติยะถาปัญญายปัสติอัธนิพินทติทุเขเอสะมัโคโววิสุทธิยาสัพเพสังขาราทุกขติยะถาปัญญายปัสติอัธนิพินทติทุเขเอสะมัคโควิสุทธิยา สัพเพธัปมานตาติยาถาปัญญายะปสติอัคหนิพินทติทุขเีเอสะมขโวิสุทธิยาสิบหกบทสวดอปนักชาดกอปันัก,กัญชากันฐานะเมเกทุติยังอาหุตักกิกาเอตะธัญญายะ เมทาวีตังคันเหยยะอปันนกังพระหงเวสละนังยันติปัพัตานิวนานิจจอารามลุขเะเจตยานิมนุสาพระยะตันชิตาชิตาเนตังโขสลรนังเขมังเนตังสารณะมุตตมัง นิตังสารณะมาคัมมะสัพพทุกขาปมุกจติโยจะพุทธธรรมจะธรรมันจะสังฆจะสารนังะโตตาริอริยสัจจานิสัมมัตปัญญายะปสติทุกขังทุกขะสมุปาทางทุกขัสจะอติกมังอริยจะอจฉิกังทุก ขุปสัมมาคามินังเอตังโขสะลานังเขมังเอตังสาระมุตมังสาระนังมรณะมาคัมมะสัพภทุกขาปะมุติสิบเจ็ดบทสวดพระเทละตะนคาถา อติตังนานาวาคเมยะนปติกังเขอ,อนาคตังบุคคลใดไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งสิ่งที่ยังไม่มาถึงยะทะติตัมปะหินันตังอป,ปตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอันละไปแล้ว และสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุนัน้นปนัณณจะโยธรรมังตถะตถะวิปัสสติอาังหาลังอาังกุปังตังวิทามะนุพระรูหเยบุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนเงไม่คอนแคนในธรรมนั้นๆได้บุคคลนั้นพึงจเจริญ ทำนั้นเนื่องๆให้ผูโปร่งเถิดอเชวะจิมาตปันโกชัญยามะระนังสุเวพึงทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใครเล่าจะรู้ความตายในวันพุ่งนาะฮิโนสังการันเตนะมหาเสนเนนะมัจุนาเพราะความปัดเพียงกับระจุราชผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลาย เอวังวิหาลิมาตาปิงอโหรตตะตมะตันทิตังตังเวภะเทกะรัตโตติสันโตอาจินคเตมุนีติพระมุนีผู้สนุยย่อมเรียกบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจท้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่า ผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการในชนิดแล่สิบแปดบทสวดพิหะปัญเจเวขะปาทะชลาธรรมโมมหิชลังอนัตติโตเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วงผลความแก่ไปไม่ได้พยาที่ทำรม,มหิพยาที่อนัตติโต เรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมโมหิมรนังอนัตติโต้เรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปยหิมานาปหีหินานาภาโววินาภาโวเราจะละเว้นเป็นต่าง คือว่าเราจะต้องพัฒนาแบบของรักของเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกรรมมัสกนิกรรมทายาโทกรรมโยนิกรรมพันธุกรรมปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นยันเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่วิ่งอาศัยยังกรรมมังกริสามี ตันระยานังวาปาปตาวาตัสสะทายาโทรพระวิสามิเราทำกรรมมันในไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลกรรมนั้นๆสืบไปเอวังอเมหิอภิหังปันเวคิตพังเราทราั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเพื่ สิบเก้าบทสวดเทวตาอุโยชนัมคาถาทุกขปตตาจจนิทุกขาพยปตาจจนิพยาโสกปตตาจจนิโสกาโหตุสภพปิปนิโนเอตวาวะตาจะอัมเหหิ สัมปตังบุยะสัมปทังสัเพเทวะนุโมธรรมตุสัพะสัมปติสิทธิยาทานังระธรรมตุสัทายะยะศีลังลักคตุสัพทาภาวนาพิรตาโหติคันฉันตุเทวตาคตาสเพพุทธาพลันปันตา ปายเจก,กานันจะยังพลังอรหันตานันจะเตเีชนะลักขังพันธามิสัพสูยี่สิบบทสวดเทวตาปฏิภานคาถามหันมังทะมะยังปฏิทานคาถายอยู่ พระนามเสียาเทวตาสันติวิหารวาชิตีทูเปมะเลโพธิมะเลปะหิงตหิงตาธรรมมาธาเนนะพระวันตุปูชิตาโซทิงกะเลเตทะวิหารมะทะเลเทลาจะมะขะมานานวากาจะพิกโว สาลามิกาฮาปติอุปัสกาคามาจะเทสานิคมาจะอิสลาสันปาณโพตาสุขิตาพระวันตุเตชะลาผู้อิชาเยปิจอัตตสัมภวาสังเสธะชาชาตาอัตโวปะปาติกา นิยานิกังธรรมะวังปฏิจเตสเพปิทุกขสะกโลนตุสังขยังหาตุจิลังสตังธรรมโมธรรมธรลาจักบุคลาสังโคโหตุสมโควะอัายะจะกหิตายะจัอัมเหลคตุสธรรมโมสเพปิธรรมะจาริม พุธิสัมปาปุเตยามะมะธรรมเมอริยะปะเวทิเตอีบเอตบ,บทสวดสัพพะปะติตทานคาถาหันธรรมยังปะ ติทานกคาถายยภะนามะเสอุยัสิธานิกะตัสสะยานัญญานิกตานิมีเตสัจจภาคิโนโหตุสัตตานันตะตานะเอตาปะมานกาเยปิยาคุณวันตาจะมหังมาตาปิตาทถยู ทิชาเมจายะชิชาวาอันเยมัตตนาตลิโนสัตตาติสันติโลกสิเตคุมมาจตุยูนิกาปัจเจกะจตุโวกาลาสังสลันตาพาวาพาวียาติเจปติธานามี อนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับภาษานันติเทวเตสังยิเวพระยินมะยาทินนานะปุยานังอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสทาโหตุอะเวลาสุขชีวินุเหมัมปะทันจะปะโปตุเตสาสาสิ ขะมะตังสุภาขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทำแล้วคือชนชั้นในเป็นที่รักผู้มีคุณมีมารดาและบิดาของข้าพเจ้าเป็นต้น ที่ครับเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรกันตั้งแต่อยู่ในโลกเกิดในภพสามเกิดในกำเนิดสมีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวในภพน้อยแลภพใหญ่สัตวรัยทราบการให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโม,มทนาทานเองเถิด ราะสัตว์เราใดย่อมไม่ทราบการให้สมบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแก้งเจ้สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออัคนมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเธิ ด้วยอนุภาพแห่งแห่งสัจจะอธิษฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนิสงส์แห่งการบูชาพระรัตนตยัยด้วยการสใส่สาธยายบทสวดมนต์พระธรรมพระปริตและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ข้าพเจ้าขอให้พ้นจากทุกภัยทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมขอบวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและพระธรรมเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดอำนวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งไรีพินาศโดยมูลทีสมเด็จพรายาสังวร วัดวรวิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สามสิงสร้างขึ้นทั้งที่ทผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระปริศและคำมงคลในพัฒนาต่างๆขอจงสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ุกป,ประการเถอสาธุสาธุสาธุ